มีคนวันจันทร์ค่ะ วันจันทร์ดวงรายสัปดาห์ เก้าถึงสิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ค่ะ ทำไมวันจันทร์สัปดาห์นี้คิดอะไร คิดอะไรจ๊ะ วุ่นวายว้าวุ่นมาก คนวันจันทร์ฟังคลิปนี้ให้จบ เราเองก็จะได้มีวิธีการป้องกันแก้ไข The Death คือการจบ คือการสิ้นสุด คือการเปลี่ยนแปลง จบจากสิ่งหนึ่งเพื่อไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ หมายถึงการย้ายงานเปลี่ยนงาน หมายถึงการย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัย แต่คนวันจันทร์ออกแนวคิดเยอะคิดมาก วิตกกังวล สับสนฟุ้งซ่าน นอนไม่หลับฝันร้าย ถึงขั้นวิตกจริต ขอพูดตรงๆว่าคนวันจันทร์คิดไปเอง บางทีอาจจะยังไม่มีอะไรใดๆเกิดขึ้นก็ได้ ทุกอย่างกำลังจะเคลียร์ กำลังจะจบ กำลังจะคลี่คลาย ผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดู ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ความย้อนแย้ง หนึ่ง ย้อนแย้งกับตัวเอง จะไปก็คือไป จะเปลี่ยนก็คือเปลี่ยน จะลาออก จะย้ายงาน จะไปทำอาชีพอื่น กล้าคิดกล้าตัดสินใจ แต่มันเหมือนยังเกิดความกังวลว่าไปที่ใหม่จะดีไหม ลาออกแล้วจะได้งานใหม่หรือเปล่า อาจารย์เข้าใจ อาจารย์เข้าใจความกังวลที่เกิดขึ้น แต่ถ้าเราไม่เสียสละ ถ้าเราไม่กล้าคิดไม่กล้าตัดสินใจ อยากจะเลือกอยู่ที่เดิมก็อยู่กับปัญหานะ เพราะไพ่ใบนี้บางทีเพื่อนร่วมงานก็ดี การสื่อสารก็ดี ลูกน้องบริวารก็ดี ความคิดทัศนคติดูมันไปคนละทิศคนละทาง มันคุยกันไม่เข้าใจ มันสื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่อง มันไม่ให้ความร่วมมือที่ดีระหว่างกัน อาจารย์ก็เลยรู้สึกว่า ถ้าอยู่ต่อก็ต้องนิ่ง เป็นผู้ฟังที่ดี เป็นผู้ตามที่ดี แต่ตัวเรามันก็หยุดคิดไม่ได้ไง พอมันหยุดคิดไม่ได้เนี่ย มันก็เลยทำให้เกิดความกังวล เพราะฉะนั้นพูดตรงๆ เลิกคิดไปเอง เลิกกลัวไปก่อนนะ ปัญหาทุกอย่างแก้ไขได้จบได้ อยากเปลี่ยนงานก็เปลี่ยน อยากย้ายงานก็ย้าย ใครตกงานว่างงานอยู่ขอให้มั่นใจในตัวเอง ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพรพระพุทธรูปปางมารวิชัย ทำบุญเติมน้ำมันตะเกียง บำรุงค่าน้ำค่าไฟให้แสงสว่าง แล้วทุกอย่างจะมีทางออกทางแก้ มันเป็นแค่ช่วงระยะเวลา เจ็ด วัน เพราะฉะนั้น เจ็ด วันนี้ต้องนิ่ง ไม่ต่อความยาว ไม่สาวความยืด ไม่คิดเยอะคิดมาก เรื่องของความรัก คนวันจันทร์บางคู่มีเกณฑ์จบ มีเกณฑ์เลิก The Death เนี่ย หมายถึงการจบการหย่าร้างการเลิกลา แล้วอาจารย์รู้สึกว่าอยู่ต่อก็ไม่มีความสุข ความคิดทัศนคติคนสองคนอยู่ด้วยกันแล้วมันไม่เข้าใจกัน คนสองคนอยู่ด้วยกันแล้วมันมีแต่ความทุกข์ความเศร้าความเครียดความกังวล มันมีแต่ความระแวง มันมีแต่ความไม่มั่นใจไม่เชื่อใจอยู่ด้วยกันแล้วมันมีแต่ปัญหา อาจารย์รู้สึกว่าสำหรับคนมีคู่โอกาสเลิกกันมีเปอร์เซ็นต์สูง สูงกว่าการจบแล้วมาเริ่มต้นกันใหม่นับหนึ่งใหม่ด้วยกันนะสะสาง อาจารย์ว่ามันยาก มันเลยกระบวนการการสะสางไปละ เพราะทัศนคติมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างย้อนแย้งกันรุนแรง อีกคนนึงก็คิดเยอะคิดมาก อีกคนนึงก็จะเป็นประสาทอะไรไม่รู้ อยู่กันไม่ได้ก็เลิกค่ะ เนาะ ส่วนคนที่ยังรักกันดีช่วงนี้ก็หนึ่งอย่าคิดไปเองสองนิ่งๆอย่าหาเรื่องทะเลาะ ถ้ายังรักกันดีอยู่นะ ยังไม่เป็นปัญหานะ หนึ่งอย่าเพิ่งกลัว อย่าเพิ่งกังวล อย่าเพิ่งฟุ้งซ่าน อย่าเพิ่งวิตกไปก่อน สองไม่พูดอะไร นิ่งๆไว้ไม่เป็นปัญหานะ สำหรับคนโสด คนโสดถ้ายังหลุดจากอาการ กลัวไม่ได้ก็ยังไม่ต้องมีใคร ทำไมถึงบอกว่าต้องหลุดจากอาการกลัว เพราะว่ากลัวจะไม่สมหวัง กลัวจะเจอคนไม่ดี เพราะฉะนั้นถ้าเรายังรู้สึกว่าเรากลัวความรักที่มันไม่ดี ก็ยังไม่ต้องมีใคร วันหนึ่งที่เราพร้อม หรือวันหนึ่งที่เราเจอใครที่เข้ามาทำให้เรามั่นใจ วันนั้นเราค่อยเปิดใจนะ ก่อนจะไปถึงเรื่องของการเงินนะ อาจารย์จะแนะนำคนวันจันทร์อยู่สองเรื่อง เรื่องแรกคือแนะนำจุดเทียนเสริมดวงเถอะเนี่ย ไพ่มืดแปดด้าน ไพ่มืดมน ไพ่กินไม่ได้นอนไม่หลับ ไพ่วิตกจริตเนี่ยแนะนำจุดเทียนเสริมดวง สนใจทักหาอาจารย์ได้ อาจารย์ทำพิธีให้ได้ อย่างที่สองบูชาพญานาค พญานาคเสริมความรักความสามัคคี จะทะเลาะกันจะตีกันจะวุ่นวาย เปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตร เปลี่ยนความขัดแย้งให้เป็นความกลมเกลียวเห็นไหมรักกันกอดกันไม่ทะเลาะกัน คู่รักคนรักคู่ไหนที่ยังพอจะเยียวยาได้ พกติดตัวไว้เดี๋ยวจะรักใคร่แน่นแฟ้นกันเหมือนเดิม ใครเก็บเงินไม่อยู่บูชาแล้วดี ใครกลัวปัญหากลัวความขัดแย้งบูชาแล้วดี ใครที่ไม่มีผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูบูชาแล้วดี ใครที่กลัวคุณไสยกลัวของเข้าตัวบูชาแล้วดี เพราะสัญลักษณ์ของบ่วงสะท้อนสิ่งไม่ดี ใครเก็บเงินไม่อยู่บูชาแล้วดี ชุดนี้ สองร้อยสามสิบเก้า บาทส่งฟรี อาจารย์กล้าการันตี เพราะลูกศิษย์ทุกคนที่บูชาไปชีวิตดีขึ้น ทั้งเรื่องเงินทั้งเรื่องของความรัก ใครสนใจทักแชทมาได้ ไม่มีเก็บปลายทางนะจ๊ะ สองร้อยสามสิบเก้า บาท พร้อมจัดส่งค่ะ แคปหน้าจอแล้วทักมาได้เลยว่าสนใจบูชาพญานาค ส่วนเรื่องของการจุดเทียนเนี่ย ด้วยความที่ว่าความเชื่อคติทางเหนือเนี่ยจะเชื่อเรื่องของการจุดเทียนเสริมดวงเนาะ ก็เป็นวิจารณญาณ อาจารย์เห็นไพ่มันเครียดมันกังวลมันมืดมน ก็แนะนำด้วยความหวังดีนะ ส่วนเรื่องของการเงิน มีการจบเคลียร์หนี้เคลียร์สิน บางคนมีโอกาสได้ใช้หนี้ บางคนมีโอกาสได้เคลียร์หนี้เคลียร์สิน แต่เรื่องของโชคลาภอาจารย์มองเป็นในลักษณะของทุกขลาภ ความหมายของทุกขลาภหมายถึงมีเรื่องของการเจ็บเนื้อเจ็บตัว มันอาจจะเกี่ยวข้องกับการประกันชีวิต การประกันภัย มีเรื่องของการผ่าตัด มีเรื่องของการเจ็บเนื้อเจ็บตัวแล้วได้เงิน ออกแนวในลักษณะได้เงินชดเชย ได้เงินเยียวยา บางคนทำประกันโรคร้าย ไปเจอเนื้องอกเจอมะเร็งได้เคลม จะเป็นในลักษณะนั้น แต่ก็อาจจะมีเกณฑ์ได้เงินก้อน ซึ่งอาจารย์ก็ไม่ได้อยากให้เกิดเหตุไม่ดี แต่อย่างน้อยมีเงินก้อนตรงนี้ไว้ เจ็บป่วยก็ยังได้รักษา ระวังเรื่องของค่าใช้จ่าย อย่าใช้เงินเกินตัว โชคลาภดูในเรื่องของเลขที่เกี่ยวข้องกับใบเสร็จ ใบจ่ายยา ใบนัดบัตรคิว เลขห้องเลขเตียงโรงพยาบาล ช่วงนี้จะมีฝันฝันแปลกๆฝันร้าย แนะนำให้แผ่เมตตาก่อนนอนนะคะ ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับแสงสว่าง หรือใครจะจุดเทียนเสริมดวงก็ได้เหมือนกัน ช่วงนี้เอาตัวเองไปโรงพยาบาล ไปแก้เคล็ดไปเสริมดวง หรือไปถึงที่โรงพยาบาลอยากทำบุญกับโรงพยาบาลก็ทำได้เลย เลขเด่นเลขมงคล ห้าเก้าเก้าห้า ใครไม่สบายใจ ใครว้าวุ่นใจ อยากเปิดไพ่ยิปซีส่วนตัวกับอาจารย์ก็ทักแชทมาได้เลย เริ่มต้นหนึ่งคำถาม สามสิบเก้า บาท เจ็ดวันนี้มีสติให้มากๆ ส่งกำลังใจให้จบ ให้เคลียร์ให้สะสางนะคะ สวัสดีค่ะ